ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้อยู่กับช่อง KHEM Toys Gallery Story วันนี้ Free Fire part ดึก มาแล้วครับ งับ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 นะฮะ Free Fire part ที่หนึ่งมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ผมก็จะมา โหมด สี่ วี สี่ ให้ดูเลยนะแต่ก่อนที่จะไปโหมด สี่ วี สี่ นะผมมีอะไรจะมาแนะนำนะครับท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ไหม เนี่ยนะ ใครนะครับที่ยังไม่ได้กดเข้าไปดูนะลองกดเข้าไปดูนะครับ แล้วมันจะมีให้เลือกฝั่งนะตอนนี้นะครับผมได้เลือกฝั่งไปแล้วนะครับก็คือฝั่งทีมลูกศิษย์นะเนี่ย ทีมที่โอ้โห แย่เลยนะ แต่เลือกไปแล้วเราไม่สามารถเปลี่ยนข้างได้นะครับคือผู้ชนะเนี่ยจะได้อันนี้นะเนี่ย ตัวสุ่มเอ่ออีโว ตัวสุ่มปืนนะตัวสุ่มปืนตัวสุ่ม Weapon Royale นะแล้วก็ตัวสุ่ม Diamond Royale หนึ่งใบนะฮะอย่างละหนึ่งใบนะ และมันแล้วสำหรับชุดพวกนี้มันจะได้ยังไงนะฮะ คือชุดอันนี้ไม่ได้หรอกถ้าเราเลือกข้างอันนี้เรา ใครที่คิดว่าจะได้ชุดอันนี้ไม่ได้นะก็ได้ชุดอันนี้เหมือนกันนะ ที่นะเรานะครับจะต้องเก็บไอ assassin ตรงนี้นะครับให้ครบห้าสิบอันเราถึงจะปลดล็อกอันนี้ได้เมื่อปลดล็อกอันนี้นะครับเราก็เก็บโทเทนเนี่ยมาแลกกันนะฮะ คืออันนี้กิจกรรมมันน่าจะยาวนะแหละเพราะ assassin คือแบบเราต้องเข้ามาเล่นทุกวันนะเก็บ assassin เก็บ assassin ทุกวันนะผมว่ามันก็น่าจะครบเร็วนะตอนนี้ผมก็เหลือภารกิจสุดท้ายนะก็คือลงเล่นหกรอบของวันนี้นะ คือ แต่ตาเนี่ยแต่ละวันเนี่ยนะเรานะครับจะได้ ถ้าเข้ามาเล่นนะเราจะได้ assassin ไปสิบอันนะฮะก็ประมาณห้าวันก็ครบห้าสิบแล้วนะครับแล้วก็สามารถแลกพวกนี้ได้แล้วเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามานะฮะแล้วมีสิทธิ์ที่จะได้ก่อนนี้ก็อย่าลืมเก็บโทเทนกันมาด้วยนะแต่ว่า โทเทนมันก็เดี๋ยวนะ วันหนึ่งนี่จะได้โทเทนเท่าไหร่เดี๋ยวผมไปดูให้นะ หนึ่งวันหนึ่งได้โทเทนประมาณสามอันนะฮะ และถ้าจะให้ครบยี่สิบห้าที่เพื่อจะแลกชุดเนี่ย โอ้โหเอ่อเดี๋ยวนะ สามเก้าเก้า สามหนึ่งสามสามสองหก ต้องเก็บหลายอันเลยนะครับแต่ก็ไม่ได้หลายวันนะครับ สามหกเก้าสิบสองสิบห้าสิบแปด ใช่ปะ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสามยี่สิบสี่ก็ประมาณ ต้องผู้ชมไปคิดเอาเองแล้วกันนะอันนี้ไม่ใช่หน้าที่ผมนะ นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวโหมดสี่วีสี่นะอะเดบเดบเดบมาเดบเดบเดบมาเดบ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 เอาละครับก็เดี๋ยวโหมดสี่วีสี่เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เข้ามาในโหมดสี่วิสี่ทะเลทรายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราจะซื้อปืน จี แปดแปด นะครับเราจะ เนี่ยนะ เราจะไม่ได้ชุดนี้นะครับเนี่ยถ้าเราเลือกข้างบริงเกอร์นะครับเดี๋ยวว่าเราจะได้อีกชุดหนึ่งนะ จริงๆชุดนี้มันก็เท่แหละนะผมก็อยากได้แหละแต่ว่าถ้าผมได้มาแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะใส่ผมจะใส่แต่เท้ามันนะผมไม่ค่อยใส่ตรงอื่นอะตรงอื่นไม่ค่อยสวย เราอ่ะอันนี้ผมจะเรียกง่ายๆนะบิงเกอร์นะผมก็จะเรียกว่าเป็นทีมอสูรแล้วกันนะครับเป็นทีมสัตว์ประหลาดเนี้ยนะเป็นทีมวายร้ายนะครับ แล้วส่วนทีมลูกศิษย์เนี่ยก็จะเป็นทีมซูเปอร์ฮีโร่นะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ปราบวายร้ายนะแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าซูเปอร์ฮีโร่จะมากกว่าวายร้ายนะครับเอ้ยไม่ใช่วายร้ายจะมากกว่าซูเปอร์ฮีโร่ แต่ตอนนี้บิงเกอร์ขึ้นไปด้วยความกล้าหาญเขาจะกระโดดไปยิงเลยหรือไม่เขาจะกระโดดไปยิงเลยหรือไม่และตอนนี้ผมติดหัวครับผมติดหัว เอาแล้วบิงเกอร์ดันผมบิงเกอร์ดันผมเข้าไป บิงเกอร์จะต้องไปแทนแล้วครับ แล้วบิงเกอร์ก็แทนได้จนได้ มันขึ้นมาอีก มันขึ้นมาอีกบิงเกอร์ทำไงบิงเกอร์ยิงครับบิงเกอร์บิงเกอร์ไม่ชุบอะไรเลย ชุบหน่อยบิงเกอร์ชุบหน่อยพี่ชุบหน่อย โอ้โหแล้วมันมาหลังอีกโอ้โห ให้ตายบิงเกอร์บิงเกอร์ เดี๋ยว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 ทำไมชื่อมันเหมือนกันเลยวะ โอ้สองคนนี้มันน่าจะมาจาก clan เดียวกันนั่นไง เรียบร้อยแล้วคนหนึ่งมันใส่ชุดอะไรวะเจเจโจ๊กเกอร์ อันนี้อะไรเจเจจัม เออ เรียบร้อย เจเจโจ๊กเกอร์อ๋อใส่ชุดนี้นะครับ โอ้โหเก็บศพผมอีก มีสิ่งหนึ่งที่ผมทนไม่ได้เวลาเห็นเพื่อนทำกับผมอย่างนี้ก็คือเก็บศพผมนะ โอ้โห ผมว่าไม่รอดอะลงวงบีบอะกระโดดลงไปก็ตายเห็นไหม กระโดดลงไปก็ตาย เออสวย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 แต่ไม่กดไลค์ให้หรอกหนึ่งสองสาม จำโจ๊กเกอร์คนนี้น่าจะเป็นหัวเคนนะต้องเขียนว่าจำโจ๊กเกอร์ หรือเปล่า ไม่รู้นะครับ คือตอนแรกอะผมผมผมติดลูกซองมากนะแต่ตอนนี้เหมือนว่าจะติดปืน เอส เอ็ม จี มากกว่าแล้ว ไม่รู้ว่าอะไรทำให้ผมติดนะแต่ผมว่า Call of Duty น่าจะทำให้ผมติดแหละ มันเกี่ยวไหมวะ เดี๋ยวจะเข้าไปทางเต็นท์ตรงนั้นนะฮะ มุ่งหน้าไปหาศัตรูนั่นเอง เฮ้ยเกือบโดนหัวเนี่ย อืมเล็งเล็งเล็งเป้าเล็งเป้าเล็งเป้า โอ้ย เฮ้ยอ้อมครับ เจอตัวอ้อม ว่าจะอ้อมได้เหรอ อืม โอ้ยโอ้ยโดนยิง แต่แล้วก็ตัดกำลังพลของมันไปครับ เอ้ยเอ็น่ามันแกล้งหรอกว่ามันกากนี่หว่า เมื่อกี้เห็นซองควงดีแท็กจัดๆเลยนะ เนี่ยนะ ผมว่ามันน่าจะโหดอยู่แหละนะ คนนี้นะครับ คือถ้าเราเห็นคนใช้ skin โหดๆแล้วก็คิดว่าโหดใช่ไหมเออผมก็คิดเหมือนกันนะครับ เห็นเขาแต่งตัวโหดๆอย่างเงี้ยนะแล้วก็คิดว่าเขาเล่นโหดนะครับ ตอนนี้ผมอยากเติมมากแล้วแต่ว่า ก็ต้องรอป หกก่อนนะ ไม่รู้ทำไมนะแม่ผมไม่รอนะ ก็ท่านผู้ชมก็รู้จักในนามเดิมฉายาของผมพ่อค้ารีวิวเออรีวิวของเล่นนะ อันนี้เพิ่งคิดนะฉายานี้เพิ่งคิด แล้วฉายาใหม่ก็คือ KHEM Toys Gallery Gamer Story นะฮะ โอ้เป็นไงฉายาใหม่ KHEM Toys Gallery Gamer Story เป็นฉายาที่ห่วยแตกมากๆ KHEM Toys Gallery Gaming Story นะฮะ ถ้าเพื่อนจะเห็นหน้าปกคลิปนะนี่ผมไปทำโลโก้โอ้โห ยังคิดจะไปยิงกับมันอีกเหรอ มันกำลังจะขึ้นมาฮะ ถ้ามันจะหลาจริงมันจะขึ้นมาทางนี้นะ เอาโดนดึงหัว โดนดึงหัวไปดิครับ อ้าวเพื่อนเราล้มอีกแล้ว มันอยู่ตรงไหนวะ ผมน่าจะเป็นคนที่เก่งคนเดียวในกลุ่มนะ มีปืนเทพคนเดียวในกลุ่มอะ ว้าว แตกเรียบร้อย ว้าวสองควง แป๊บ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  เอาละฮะ ผมนะครับจะมาถามท่านผู้ชมว่าใครเคยได้บัตรสร้างห้องแล้วเคยใช้กี่ครั้งเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปนี้ด้วยนะ ก็ไม่ได้อะไรหรอกครับก็แค่แบบ อยากให้แบบนำเสนอกันหน่อยไงนะว่าเคยได้บัตรสร้างห้องกันกี่ครั้งแล้วเคยสร้างห้อง เล่นกับคนอื่นกี่ครั้ง นะครับผมก็อยากให้นำเสนอหน่อยเดี๋ยว นำเสนอโครงการที่จะพาผมไปสู่สิบล้าน subscribe นะฮะ ก็น่าจะต้องอีกยาวไกลนะ คืออนาคตผมอาจจะมีอาชีพใหม่ทำแล้วก็ได้นะ ผมก็ว่านั่นแหละฮะอนาคต เอาแม่สาวน้อยขึ้นไม่ได้สักที แตกไปดิ โอ้ มันขึ้นยากขนาดนั้นเลยเหรอ ผมไปยึดตรงกลาง position ก่อน position อะไรก็ช่างมันเถอะ ถ้ามันมาอย่างน้อยก็ต้องตรงกลางนี่แหละฮะ ตรงนี้แหละ เดี๋ยวมันเหลือสองคนเหรอ เอาแล้วไง กระโดดลงมา กระโดดลงมาดิ กระโดดลงมาดิ อ่ะไม่กระโดด ฮ่าฮ่า ฮ่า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 โอ้โหผม ผมลืมนับคะแนน ดูคะแนนบนหัวผมสิครับ โอ้เกิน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 ฮ่า คือผมติดทอมสันมากช่วงนี้ในโหมด สี่ วี สี่ นะส่วนใหญ่ คือตอนนี้ผมก็ต้อง save ตัวเองด้วย แล้วก็ต้อง save เพื่อนผมด้วย ก็ผมน่าจะเป็นความหวังของทีม สวยเพื่อน ซ้ำเลย ยิงหัวซะด้วย เพราะตอนนี้พวกมันก็น่าจะดูแลกันเองได้อยู่แล้วนะ ปรับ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  เอาล่ะท่านผู้ชมเพลงมา